สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้เอาจุลินทรีย์นะครับมาส่ง ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ใช้จุลินทรีย์ของเราในปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเพจเรา เป็นเพจน้ำหมักคุณภาพจากปลาทะเลก็จริงนะครับแต่ว่าดั้งเดิมแล้วเราผลิตจุลินทรีย์ เป็นอาชีพหลักนะครับจุลินทรีย์ที่ว่าก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหรือว่า เอ่อจะเป็น บางท่านเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง จุลินทรีย์กลุ่มนี้ ใช้กันในวงการสัตว์น้ำค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พักหลังนี่ก็เป็นที่นิยมมาใช้กันใน ในในภาคการเกษตรนะครับซึ่งเราก็ผลิตมาสิบกว่าปีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ในส่วนของเชื้อก็ต่างที่มาต่างที่ไปนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบใจแบบไหนนะครับแต่โดยรวมเราของเรานำไปใช้ในการบำบัดบำบัดคุณภาพน้ำในบ่อกุ้งนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนะครับก็วันนี้มาขึ้นอยู่ประมาณ หกร้อยถังนะครับเพื่อที่จะลงไปให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากเลยนะครับหรือว่าท่านไหนสนใจเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้องการจะใช้หรือว่าอยากทราบข้อมูลต่างๆก็โทรมาที่เราได้เลยนะครับ เราไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับก็โทรมาสอบถามว่าใช้ยังไงหรือว่าประสบ ปัญหาอะไรยังไงก็ ถามมาได้นะครับ เพาะขยายแล้วมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ทำยังไงนะครับผมก็พอมีประสบการณ์อยู่ ส่วนหนึ่งนะครับก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้รับ การนิยมหรือว่ามีการใช้กันน้อยอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของเราก็เป็นลูกค้า ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเราจำหน่ายค่อนข้างจะ ครอบคลุมไปเกือบทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ก่อนสงกรานต์ก่อนปิดท้ายก็มาส่งให้ลูกค้าเสร็จนะครับ ถ้าไงก็ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ